You can trust me.
ฮัลโหลทุกคน welcome back to JAYTYB Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้ขอพูดเรื่อง Disney Plus ไทยนิดนึงหลังจากที่โอเค พวกเราได้โหลดใช้กันประมาณ หนึ่ง วันแล้วเนี่ย เอิ่มตอนแรกที่เข้าอ่ะ แอบผิดหวัง เพราะว่าเหมือนหลายๆคอนเทนต์ที่ตอนที่ใช้ Disney Plus ที่เป็น user อเมริกาที่มันเป็น Disney Plus อย่างเดียว อันนั้นแบบมันเต็มอิ่มกว่าในในคอนเทนต์ของดิสนีย์ทั้งหมดการ์ตูนวัยเด็กของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีอ่ะพวก side story ของการ์ตูนใดๆ แต่ในตัวเนี้ย Hotstar ในตอนนี้นะ ไม่มีแต่หวังว่าในอนาคตเขาจะอัปเดต จริงๆใส่มาก่อนก็ได้ซับเซิร์ฟจะมาทีหลังก็ค่อยมาอะไรเงี้ยแต่แบบอยากให้ใส่มาก่อน ก็หวังว่าเขาจะไม่ตัดเรื่องไหนไป เพราะว่าคืออยากดูจริงๆสิ่งที่เฮ้ยเจ๋งอะแล้วก็ประทับใจก็คือเรื่องหนังส่วนใหญ่เป็นหนังค่อนข้างดี หนังเยอะที่แบบน่าดูอะคอนเทนต์หนังที่เอามาคือแบบคือเลิศวันนี้ก็เลยได้ดูโลกิอย่างสบายใจโดยที่แบบว่า <laughs> ไม่ต้องมานั่งแบบเอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรนะอะไรอย่างงี้ episode ที่สี่แล้ว episode นี้ peak มากคือยิ่งดูยิ่ง peak episode นี้คือแบบดูแล้วแบบลุ้นมีความรู้สึกแบบอึ้งอึ้งอะไรเงี้ยตลอดเวลาแค่ที่เปิดมาตอนแรกที่เป็นซีนที่ลาวาน่าไปเจอ time keeper สามคนก็แบบฮะมีการเล่าถึงอดีตของลาวาน่านิดนึงก็คืออดีตของซิลวี่ด้วยที่ฉันกรี๊ดคือโลกิมีความรัก oh my god คือตอนตอนนั่งดูก็แบบ นั่ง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 ดูแบบคือมันดีดีมาก คือตอนแรกอะก็แอบคิดเหมือนกันว่า โอเคมันเกิด Nexus ขึ้นจู่ๆ ที วี เอ ก็โผล่มา มันเกิดตอนที่เหมือนนั่งจับมือกันอะไรแบบเนี้ยคือแบบกรี๊ดตอนแรกลุ้นมากว่าแบบจะจูบกันไหมจะจูบกันไหมแต่สุดท้ายก็อ้าวไม่ ที วี เอ มาก่อนขัดซะงั้น คือคือโลกิแบบดูละมุนดูอ่อนโยน หลังจากที่เกิดการสัมภาษณ์โลกิใดๆขึ้น แล้วโมเบียสจับได้ก็คือโอเค Nexus เกิดจากที่โลกิรักโลกิก็เลยแบบ โอ้โห โรแมนติกมาก แล้วคือโลกิมีสายตาแห่งความเป็นห่วงมากๆ ตอนที่คิดว่าซิลวี่ตายแล้วอะไรเงี้ย ชอบความสัมพันธ์ระหว่างโลกิกับโมเบียสมาก เหมือนเป็นเพื่อนอะคือเหมือนโลกินะเป็นเพื่อน แล้วใจสลายที่โลกิก็แอบน้ำตาคลอคือทอมเล่นดีมาก ตอนที่โมเบียสแบบโดนโดนตุยไปแล้วอะไรเงี้ย นี่ก็ยังตกใจว่าแบบเอาจริงดิ คือเหมือนสร้างตัวละครนี้มาแล้วก็ตุยเลยเหรออะไรเงี้ย แต่จากตอนสุดท้ายก็ทำให้เห็นว่าโอเค ขนาดโลกิยังไม่ตุยเลยโมเบียสก็อาจจะยังไม่ตายก็ได้เศร้าแทนโลกิอีกแล้วเหรอวะคนที่รักแบบตายอีกแล้วเหรอ เพราะว่าเหมือนสำหรับนี่เหมือนโลกิเพิ่งได้เพื่อนที่เป็นแบบ เพื่อนจริงๆในชีวิตที่รู้สึกว่าเพื่อนอะแล้วก็มาตายอะไรเงี้ยเพิ่งได้เพื่อนเอง เป็นซีรีส์ที่ยิ่งดูยิ่ง ยิ่งดูยิ่งลุ้นยิ่งสนุกยิ่งแบบ ประทับใจอะ loop ของโลกิในการลงโทษอันนั้นก็คือก็ฮาอยู่นะเหมือนตอนสุดท้ายน่าสงสารอะที่บอกว่าแบบเหมือน you จะต้องอยู่คนเดียวแบบ always be แบบ อย่าแกล้งโลกิแต่ลาวาน่าคือที่สุดของความแม่งแม่งคุยด้วยก็ต้องสงสัยทำไมต้องปิดบังทำไมจะต้องบ่ายเบี่ยงทำไมจะต้องอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรที่มันไม่ปกติอยู่อะแต่นี่ชอบ บี สิบห้า นางเปิดใจเชื่ออะไรเงี้ยแล้วแบบทำไงต่อแล้วสุดท้ายก็คือเข้ามาช่วยแต่ว่าโดนซัดไปเร็วมากๆขอพูดถึงตัวละครลาวาน่านิดนึงในอดีตแหละนางกับซิลวี่ดูแบบมีปัญหาอะไรกันมานางเป็นคนทำให้ซิลวี่หลุดไปได้หนีไปได้มาป่วนจนถึงทุกวันนี้ที่ที่จะแบบแทบจะทำลาย ที วี เอ ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นนางก็ต้องโดนเล่นประมาณนึงอะเดาว่าแบบก็น่าอาจจะแค้นซิลวี่ประมาณนึงนี่สงสัยว่านางเป็น head ใช่ไหมตอนเนี้ยแล้วนางสามารถที่จะไปเจอ Time Keeper แล้วเหมือนแบบนางกุมความทั้งหมดไว้อะแล้วคืออยากรู้ว่านางเป็น variants เหมือนกันหรือเปล่าโดนล้างสมองเหมือนกันหรือเปล่าหรือรู้ทุกอย่างอย่างอะอย่างที่นางกำจัดโมเบียสหรือใครๆที่เหมือนจะเริ่มระแคะระคายอะคือเพราะว่ามันเป็นคำสั่งนางยังเชื่อโดนล้างสมองว่าฉันจะต้องล้างคนที่แบบเริ่มคิดอย่างนี้นางเข้าใจว่ามันถูกต้องหรือจริงๆนางรู้ว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะเริ่มรู้แล้วนะไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะรู้ความลับของเราเดาว่านางน่าจะแบบรู้ทั้งหมดตอนท้ายเลยที่แบบพีคๆแบบ วันเนี้ยมันมีแต่เรื่องให้แบบ <gasps> เต็มไปหมดเลยอ่ะคือนี่ตื่นเต้นมากคือแบบสนุกมากอ่ะตอนสุดท้ายที่เข้าไปเจอ Time Keeper อ๋อกล้องไม่โฟกัส ตอนสุดท้ายที่เข้าไปเจอ Time Keeper กันตอนแรกอ่ะก็แบบอุตส่าห์พอดูเลยนะหน้าตามันเป็นยังไงเป็นมนุษย์เงือกหรือเปล่าเนี่ยสาม Time Keeper อ่ะคือลุกออกมาตอนแรกดูรู้แล้วทำให้นึกถึง Guardian ขึ้นมาทันทีนึกถึงพวกแบบว่าพวกทองทองที่แบบอยู่ในอวกาศอ่ะจำไม่ได้แล้วเขาเรียกเผ่าอะไรนะที่ที่ที่มีอดัมวาล็อกอยู่อ่ะเออนั่นแหละคือดูแล้วนึกถึงเลยแต่สุดท้ายก็คือตัวปลอมเวอร์แล้วคือใครอยู่เบื้องหลังมันเป็นหุ่นยนต์หรือว่าเป็นมีคนคือโอเคเป็นหุ่นยนต์แล้วแบบมีคนพากหรือว่ามันป้อนโปรแกรมไว้หรือว่ายังไงมันเป็นเทคโนโลยียังไงวะแล้วทำไมจะต้องทำแบบนี้แล้วสรุปเบื้องหลังมันเป็นใครคืออันเนี้ยก็คือเขาก็ทิ้งปมไว้ใช่ปะแล้วอยากรู้ว่าลาวาน่ารู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าพวกนี้เป็นหุ่นยนต์เพราะว่านางดูไม่ช็อก นางดูไม่ช็อกอะไรเลยตอนที่แบบว่า Time Keeper โดนฟันหัวอะไรเงี้ยนางก็ดูแบบเฉยๆอะรู้อยู่แล้วหรอหรือว่าหรือนางเป็นคนเบื้องหลังไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นลูกกระจอกแต่ว่าเออเนี่ยมันสงสัยไปหมดเลยตอนแรกตกใจไม่เชิงตกใจหรอกเพราะรู้ว่ายังไงโลกิพระเอกของเราก็ไม่ตายใช่ปะโดนโดนจี้ไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็ตกใจตอนที่ mid credit end credit นั่นแหละเพราะว่ามันมีเครดิตเดียวที่โผล่มาแล้วก็โอเคนางยังไม่ตายนี่ก็เลยแอบมีหวังว่าแสดงว่าโมเบียสอาจจะยังไม่ตายที่โผล่มาสามคนอะคือโลกิใช่ปะโลกิโลกิโลกิเป็นโลกิใช่ป่ะคือ character มันแบบโลกิอะแต่ว่าคนที่เป็นคนดำอะคือถือค้อนเหมือนโยเนียแต่แบบเหมือนโยเนียปลอมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อันนั้นโลกิหรือเปล่าอีกสองคนมันโลกิมากๆไงทำไมโลกิทุกคนถึงมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเอาจริงปะตอนหลังจากที่ฟันคอของ เอ่อ time keeper เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วซิลวี่กับโลกิยืนคุยกัน แล้วโลกิมันจะพูดอะไรจริงจังอะคิดอยู่สองอย่าง ตอนแรกแรกเลยแรกสุดเลยแวบขึ้นมาคืออะไรรู้ปะทั้งหมดคือแผนของโลกิหรือแบบทั้งหมดคือแผนของซิลวี่หรือใครสักคนมันทำหลอกให้เกิดทั้งหมดนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆก็น่าจะแบบโดนโดนแกงทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ตอนแรกคิดว่าหรือมันเป็นหนึ่งในสองคนนี้วะที่แบบทำอะไรอย่างงี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเออแต่สรุปก็คือไม่ใช่แหละหลังจากนั้นก็คือคิดว่าน่ากำลังจะบอกรักปะกำลังจะบอกชอบปะแบบไม่เคยรู้สึกอะไรอย่างงี้ดีมากเลยอะ moment ของสองคนเนี้ยโดนขัดขวางตลอดเวลาตอนเนี้ยคือลาวาน่าดูเป็นแบบร้ายร้ายร้ายที่สุดแล้วนี่แอบคิดอยู่อย่างหนึ่งแบบเดานะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มี ที วี เอ อ่ะ <laughs> คือคือมันเหมือนแบบทุกครั้งที่เราคิดทฤษฎีขึ้นมาในหัวฟึบขึ้นมามันโดนตัดด้วยอีกอย่างหนึ่งก็แบบอ้าวอะไรเงี้ยทันทีอย่างตอนที่กำลังไปเจอ ที วี เอ ใช่ไหมเนี่ยมีความคิดว่าที่ ที วี เอ ต้องไล่จับ variants คืออย่างงี้ ซิลวี่อ่ะถามลาวาน่าที่ซิลวี่ถามลาวาน่าว่าทำไมอะไรทำให้เกิด Nexus ของนางทั้งที่นางนั่งเล่นของเล่นอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะนี่ก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาจะกำจัดคือเขาใช้คำว่าเหมือนแบบทำลาย Secret Timeline ให้มันออกออกไปใช่ไหมแต่นี่กำลังคิดว่าหรือเขาจะแบบทำอย่างเงี้ยกับโลกิเพราะว่าทั้งสองโลกิอะไรแบบนี้เพราะว่าโลกิเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ ที วี เอ แบบล่มสลายอ่ะเขาเลยเหมือนแบบไม่สามารถทำให้มันเกิด timeline นี้ได้ปะไม่รู้นะอันนี้เดาตัว Time Keeper สามคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้เป็นอย่างนี้หรือว่าแบบไม่แก้ไขให้มันไป timeline เป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกเขาโดนทำลายโดนโค่นตอนแรกคิดอย่างนี้สรุปโผล่มาฉากต่อไปเป็นแบบว่าโดนหลอกโดนแกงแบบตัว Time Keeper สามคนคือแบบหุ่นเอาเลยแบบเอาฉันคิดผิดอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็แอบยังมีความเป็นไปได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่นะนี่เดาเฉยๆหมายถึงอาจจะยังมีความเป็นไปได้อยู่หมายถึงเบื้องหลังของคนที่อยู่อันนี้จริงๆอะว่าสรุปแล้ว ที วี เอ คืออะไรสร้างขึ้นมาทำไมอะไรแม่งมีแต่ปริศนาคือแบบแล้วสรุปโลกิมีทั้งหมดกี่ตอนเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบแถลงใช่ป่ะเพราะว่าเนี่ยพยายามไป search ดูว่าสรุปโลกิมีกี่ตอนหกตอนหรือกี่ตอนเพราะว่าอยากรู้ไงว่าแบบมันจะใกล้จะจบหรือยังชอบมากอะไรที่มันแบบดูมีปริศนาเยอะๆอะไรเงี้ย <laughs> มันแบบโอ้ยแล้วแบบมันเหมือนแบบสงสัยปุ๊บทำลายความมั่นใจของฉันเดาปุ๊บเอาเปลี่ยนอีกอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเออ happy มากที่ดู episode นี้อย่างที่บอกตอนแรกว่ารู้สึกว่ายังไงคนที่อยู่เบื้องหลังหรือว่า ที วี เอ อะยังไงมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่ดีอะบอกว่าไปตบ timeline ให้เข้าที่เดิมให้มันเป็นแบบที่ควรจะเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงบอกว่ารู้ได้ไงแล้วกำหนดได้ไงว่ามันคือควรจะเป็นอย่างนี้มันคือดีอันนี้คือที่เราสงสัยมาตั้งแต่ ep แรกแต่เนี่ยคือว่ามันมีผลประโยชน์กับไอ้คนที่มันทำอย่างเงี้ยมันต้องการอะไรสักอย่างอะเพราะว่าโอเคตอนแรกมันมีเฉลยมาว่าเหมือนถ้า มันไม่ทำให้เกิด Nexus ขึ้น อย่างเช่นตอนเหตุการณ์ธานอสที่อเวนเจอร์ทำไปเก็บ gem อะไรเงี้ยเขาไม่มาจับอะไรเงี้ย เพราะยังไงเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอยู่ดีหรืออะไรประมาณเนี้ยนี่เดาว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือ พวกนางไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าแบบ พวกนางก็จะยังอยู่ดีไม่ได้แบบกระทบกับนางที่จะโดนล่าหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือแบบทำลาย ที วี เอ ก็เลยแบบเออปล่อยไปไม่ได้ยุ่งกับอเวนเจอร์อะไรเงี้ยดูยิ่งใหญ่มากใช่ปะแบบควบคุมแบบจัดการให้เข้าที่ set timeline นู่นนั่นนี่เลยแบบยิ่งสงสัยว่ามันคือใครวะแล้วมันทำอย่างนี้ทำไมวะอะไรเงี้ยพอแบบอ่ะสรุป Time Keeper ก็คือไม่ใช่อีก หรือจริงๆแล้ว Time Keeper คือมีแต่อันนั้นแค่เป็นตัวหลอก blow my mind มากๆ <laughs> ทุกครั้งที่ดูรู้สึกว่า อย่าจบ อย่าจบ มันสนุกมากอะไรเงี้ย คือสอง episode แรกอาจจะยังไม่ได้รู้สึกขนาดนี้ เพราะว่าเขาเน้นเล่าเรื่องเน้นข้อมูลเนี่ย อันนั้นก็ยังเฉยๆ แต่พอแบบสอง episode นี้สนุกมาก โดยเฉพาะ episode นี้ episode หน้ามันต้องสนุกกว่านี้แน่ๆเลย ก็หลังจากที่ดูไปทั้งหมดหนึ่งรอบก็สงสัยประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าขาดตกบกพร่องอะไรไหม ก็เพื่อนๆมีทฤษฎียังไง หรือคิดเห็นยังไง หรือรู้อะไรช่วยคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในอาทิตย์หน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย อาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะรู้สึกว่าแบบอยากเมามาก บ๊ายบาย